สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับโดมอีกแล้วนะครับผมในช่อง Hicon New World ครับ และวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่งาน Thailand Coffee Fest 2023 นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่ที่บูธ G6 นะครับผมสถานที่จัดงานเนี่ยอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผมฮ5ถึง8นะครับผมณวันที่ 13 คือวันนี้ที่เราถ่ายทำกันอยู่ จนถึงวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับผมใครที่ไม่ได้มาหรือใครที่ดูคลิปนี้หลังจากนี้ก็อาจจะไม่มีโปรโมชั่นแบบนี้เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าไฮคอนของเราเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างที่นำมาให้ดูสดๆร้อนๆผลิตให้ดูเลยวันนี้นะครับผมเริ่มที่ตัวแรกก่อนไหมเรียงไปเลยนะครับผมตัวนี้เป็นไฮคอนนะครับผมไซส์200นะครับผมตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดที่เราเนี่ยมีการจัดจำหน่ายนะครับผมสำหรับ business เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงงานร้านอาหารต่างๆก็คือเจ้าตัวนี้จะเหมาะเลยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้น้ำแข็งวันละ10กระสอบนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยต่อมาเป็นตัวนี้ไปแบบรวดเร็วนะครับผมตัวนี้ก็คือตัว90นะครับผม90กิโลแล้วก็120กิโลนะครับผมซึ่งการผลิตเนี่ยก็จะเป็นน้ำแข็ง ก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยสามารถตั้งค่าการความหนาบางได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไซส์ที่สำหรับ business เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวต่อมาเร็วๆเลย ตัวนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน ตัวนี้เป็นตู้เย็นนะครับผมตัวนี้เป็นตู้เย็นแบบพกพานะครับผมยังไม่มีวางจำหน่ายแต่สามารถมาดูเครื่องจริงได้นะครับต่อมาตัวนี้เลยเป็นไซส์65นะครับผมก็คือประมาณ 60-65 กิโลเป็นน้ำแข็งเช่นเดียวกันเป็นน้ำแข็งแบบก้อนสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันอันนี้สำหรับ คาเฟ่เป็นชุด starter เลยนะครับผมเป็นที่นิยมมากเห็นไหมแปะไว้ hot sale โหร้อนมากๆต่อมา2โมเดลตัวนี้เป็นโมเดลที่เรานำมาวางโชว์เป็นสินค้าโมเดล2ตัวนี้นะครับผมก็จะนำมาวางโชว์ให้ดูแล้วก็ผลิตให้ดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการจัดจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับผมทั้งแบบรูปแบบน้ำแข็งเกล็ดกรอบ ทั้งรูปแบบน้ำแข็งที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นะครับผม โอเคต่อมาครับเป็นไซส์แบบว่า12กิโลเนาะใช่ไหม12กิโลอันนี้เป็นแบบน้ำแข็งหัวกระสุนหลายๆคนก็เคยเห็นอยู่แล้วอันนี้เป็นสีใหม่เลยนะครับผมเป็นแบบสี earth tone 3สีสีเขียวสีครีมสีฟ้าใครที่อยากได้สีพวกนี้ก็มาดูได้เลยนะครับผมต่อมา ไปแบบรวดเร็วนะครับผมตัวนี้เป็นสีสแตนเลสนะครับผมเชิญเดินก่อนได้เลยครับ <laughs> ดูได้เลยนะครับสอบถามได้ครับ โอเคครับผมตัวนี้เป็นสแตนเลสที่เราเคยขายกันอยู่แล้วเนาะใครที่ได้ใช้เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ เป็นน้ำแข็งหัวกระสุนตัวนี้ ตัวยอดฮิตเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ เป็นไซส์25กิโลนะครับผมก็คือตัวนี้เป็นรหัส KZB 25N นะครับผมทำน้ำแข็งแบบเกล็ดกรอบ สุดยอดไปเลยนะครับผม โอเค ต่อมาตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ก็เป็นโมเดลที่เรายังไม่ได้วางจำหน่าย แต่นำมาผลิตน้ำแข็งให้ดูผลิตได้จริงๆดูเลยดูเลย กดแค่นี้ โอ้โหน้ำแข็งออกมาเลยนะครับผมใช้งานง่ายมากๆเลยตัวนี้ก็มาดูกันได้ ต่อมาตัวนี้มีขายอยู่แล้ว มาดูกันแผงทำน้ำแข็งอยู่ด้านใน ตัวนี้คือรุ่น 36 กิโลนะครับผม โอเค เป็นแบบดีไซน์คล้ายๆตู้เย็น โอเคครับ ประมาณนี้ นี่นะครับผมเครื่องทำน้ำแข็งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมและจัดจำหน่ายในวันนี้นะครับผมใครที่อยากได้เครื่องทำน้ำแข็งครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ซื้อกับเรา service หลังการขายนะครับผมพร้อม warranty ให้แบบจุกๆไปเลยใครอยากได้ราคาพิเศษ อย่าลืมมาเจอกันนะที่บูธ G6 นะครับผมจำไว้ได้ดีก็คือบูธ G6 หน้างาน Thailand Coffee Fest ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผมณวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะครับผมใครที่อยากจะมาดูเครื่องจริงๆ และรับโปรโมชั่นส่วนลดสามารถมาดูที่นี่ได้เลยนะครับผมหรือติดต่อมาที่ contact ด้านล่างเดี๋ยวโดมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมแล้ววันนี้โดมขออนุญาตลาไปก่อน มาเจอกันได้ที่นี่นะครับผมโดมอยู่ที่นี่ทุกวัน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ